ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນ ມື້ນີ້ບ່າວສອນຍັງຢູ່ເມືອງໜອງບົກ ແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ ຄລິບນີ້ບ່າວສອນຈະພາພີ່ນ້ອງມາເລາະມາທ່ຽວມາຊົມເບິ່ງສວນຜັກເນາະຂອງເອື້ອຍ ເອື້ອຍຂອງບ່າວສອນເນາະ ຢູ່ທີ່ບ້ານບຶງສານເທິງ ເມືອງໜອງບົກ ແຂວງຄຳມ່ວນ ພາມາຊົມສວນຍາມແລງພີ່ນ້ອງ ຢູ່ສວນເພິ່ນປູກຜັກປູກສາລີປູກໝາກເຜັດພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເຮັດການກະເສດເນາະ ເພິ່ນທຳການກະເສດ ໂອ້ເພິ່ນຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ ອ່າສາລີກຳລັງງາມ ເฮ้ยนวล เฮ้ยนวล ไปทางใดเด้เนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องอยู่ที่บ้านบึงสานเทิงเนาะเมืองหนองบก แขวงคำม่วนห่างจากเทศบาลเมืองหนองบกประมาณ ห้ากิโลเมตรนะ บรรยากาศสวนสาลีของเพิ่น เพิ่นหาเพิ่นนั่นหากระหดน้ำ ก็สาลีงามขนาด เพิ่นปลูก หลายแนวเนาะทั้งผักกาดผักสลัดผักหอมเนาะ ตามปลูกตามฤดูเนาะ ตอนนี้เพิ่นปลูกมักอ่าต้นมักสาลี แล้วก็ปลูกหมากเผ็ด โอ้มีหมักถั่วนำเนาะ หมักถั่วฝักยาวผักสลัด นี่ผักสลัดนะ ผักสลัดกำลังงามนะ อ๋อ ผักสลัดพี่น้อง เฮ้ยนวล เฮ็ดวิสังอยู่ไหนหั่น เดี๋ยวบ่มีต้นกล้วยบ่ เฮ้ยต้นกล้วยไปปลูกนี่ มาถามหามาถามต้นกล้วยนำเพิ่นเนาะบ่าวสอนสิเอาไปปลูกอยู่ YouTube ของบ่าวสอนอยู่ท่าแขกก่อนอันนี้เป็นสวนมักถั่วผักยาวเนาะนี่ค้างมักถั่วอ๋องามขนาดเลยเนาะอย่างเลาะเบิ่งข้างในเนาะเลยนวลเห็นอยู่ทางในนี่มักถั่วถั่วผักยาวเอาไว้ตำเอาไว้เฮ็ดมาปรุงเอาไว้ปรุงอาหารกินมักถั่วยังบ่ทันออกมากเลยกำลังกำลังดอกก็เฮ็ดไปซังอยู่ในนี่โอ้ตัดใบตัดใบมักถั่วนี่บ่
ตัดใบมันถิ่นใบมันหลาย
ตัดกิ่งง่ามันอ่าเจ้าจะแม่นดุมันมันเนาะค่ำมืดบัดนี้เจ้ายังบ่มือเฮือนอยู่
ใบใบ
เป็นหยังคือคือตัดใบมันออก
ใบมันหลายโพด
โอ้ใบมันหลายตัดออกจักเดือนละปลูกนี่
เดือนปลายสองเดือน
ใกล้สิได้เก็บแล้วเนี่ย
มันเป็น
จักเดือนได้มันเป็นมากนี่สามเดือนบ่บ่ฮอดบ่
นุ่มก็เดือนปลายสองเดือนแล้วก็เป็นแล้วนี่รวมเป็นดิรวมเป็นดอกปลูกแล้วมันติดลมมันหนาวมันบ่ขึ้น
ปลูกยามใดก็ได้บ่มักถั่วนี่
ได้แล้วเนี่ยฝนก็ตกห้ามหลายตกห้ามหลายก็บ่ได้
บรรยากาศอยู่สวนหมากถั่วเครือหมากถั่วงามขนาดเลยงามอีหลีฟากหัวเมืองนี่แม่นสวนยาเขาเจ้าสวนยายาสูบเพิ่นปลูกยาสูบขายพี่น้องปลูกยาสูบส่งโรงงานปลาต้นยาสูบงามขนาดเลยมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยต้นยาสูบ ต้นยาสูบงามเลยพี่น้องเลย ปาโต สวนกว้างขนาด สุดสายหูสายตา สวนยาสูบ พี่น้องอันชาวบ้านบึงสานนะ เพิ่นดุเพิ่นมั่นพี่น้องเลย เพิ่นดุเพิ่นมั่นปลูกผัก ปลูกผักขายเนาะเฮ็ด กสิกรรมหรือว่าเฮ็ดเกษตร สร้างรายได้เข้าสู่ครอบครัวแต่ละปีเป็นเงินหลายล้านกีบ อ่าต่อ เบิ่งไกลๆเบิ่งเป็นอะไร ยาสูบ ต้นยาสูบ ปาต่อ งามอีหลีนี่ ทางนี้แม่นั่น บอนเพิ่นตากยาสูบเนาะ หลังจากใบมันแก่แล้วเพิ่นจะปิด ปิดเอามาตากอยู่ บอนตากนี้ หลังจากนั้นก็ สิมีรถมาหับเอาส่งเข้าโรงงาน อันนี้เป็นบอนตากยาสูบหมดพี่น้อง บอนตากยาสูบ ปลาสวน สวนกว้างขนาดเลย สวนยาสูบ อันนี้เพิ่นปลูกใส่ทงนาเนาะ หลังจากเก็บเกี่ยวเข้าหน้าปีแล้วก็สิปลูกพืชปลูกยาสูบใส่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาแซงเนาะ งามอีหลีงามกระดักกระดอพี่น้องเลย บรรยากาศยามแลง ตาเว็นกำลังสิตกดินเนาะ บาซอนอาทิตย์นี้มาหนองบก มาบ้านพ่อเฒ่าเนาะ มาบ้านพ่อเฒ่า เลยมีโอกาสได้มาเก็บภาพบรรยากาศ สถานที่ต่างๆเนาะให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมกัน จังใดก็จะพาเบื่อกันเด้อพี่น้อง ข้ามมาเบิ่งกันสวนมักถั่วของ ของเอื้อยซอเนาะ เบื้องนี้ยังบ่ค่อยงามปานใดวะ บ่พอน้ำว่าจังไดอ๋อฝากเบิ่งนี่เพิ่นปลูกสาลีเนาะปลูกสาลีพี่น้องสาลีงามขนาดเลยปาดงามอีหลีเบิ่งต้นใดก็ต้นใหญ่ๆงามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ยอ๋อต้นสูงขนาดนั้นเกือบเพียงหัวบาวซอนสาลียังบ่ทันเป็นมากเนาะยังบ่ทันเป็นมากเทื่อร้านนี้แม่นสวนหมากเพชรพี่น้องเอ้ยนี่สวนหมากเพชรนี่นี่เพชรยังบ่ทันได้ใหญ่ยังอ่อนอยู่นี่พอดีเอาไปคุยกับลาบซ้ำนี่หมากเพชรอ่อนนะบ่เผ็ดปานใดพอดีซ้ำนี่ราคาอยู่ตามท้องตลาดเดี๋ยวนี้หมากเพชรมีราคาแพงนะกิโลหนึ่งเกือบห้าสิบพันกีบเดี๋ยวนี้มันหายากนะหมากเพชรโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพาพี่น้องเฮามาเลาะมาชมเบิ่งสวนของเอื้อยเนาะอยู่ที่บ้านบึงสานเทิงเนาะเมือง Nongbok แขวง Khammouane ซึ่งพี่น้องไทยบ้านเพิ่นเฮ็ดการเกษตรเฮ็ดหรือว่าเฮ็ดกสิกรรมหั่นแหละปลูกผักปลูกพืชขายเป็นสินค้าเนาะสร้างรายรับเข้าครอบครัวเนาะปีหนึ่งบ่แม่นน้อยเนาะเพิ่นมีความดุมั่นขยันเพียรเนาะพี่น้องเขตนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดการเกษตรบ้านบึงสานเทิงบึงสานท่าบ้านดอนเชียวบ้านหนองล่มบ้านด้านเนาะแล้วก็บ้านอื่นๆอีกที่บ่ได้กล่าวถึงโอเคสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้เราสอนกับสิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าจึงมาพบกันใหม่เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแห้งโชคหมานเงินคำร่ำรวยบ๊ายบาย